สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BK โลกของฟุตบอล คลิปนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงนักเตะต่างชาติทั้ง 4 รายของบุรีรัมย์นะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับสโมสรบุรีรัมย์ทำการปรับเปลี่ยนขนาดใหญ่ด้วยการโละนักเตะต่างชาติแบบยกแผง โดยการปล่อยตัวจองแจยอง อันเดสตูเยส ริคาโด บูเอโน และเบนาโด คูเอสตาออกจากทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้แฟนบอลและสื่อจำนวนไม่น้อยกำลังจับตารอการเปิดตัวนักเตะใหม่ของทัพปราสาทสายฟ้าอยู่ณเวลานี้ เพื่อพาทีมกลับมาไล่ล่าความสำเร็จให้ได้ในฤดูกาล 2020 วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จัก 4 แข้งใหม่ของบุรีรัมย์ที่รอการเปิดตัวอย่างเป็นทางการกันครับ โดยคนแรกนะครับเล่นในตำแหน่งกองหน้า ชื่อของเขาคือมาโค เซโปวิชปัจจุบันอายุ 29 ปี สูงถึง 189 เซนติเมตร เติบโตมาจากทีมเยาวชนของปาร์ติซานเบลเกรด อยู่ในทีมชุดคว้าแชมป์ลีกเซอร์เบีย 3 ปีซ้อน ระหว่างปี 2010 ถึง 2013 นอกจากนี้ยังเคยเล่นให้ทีมดังของกรีซอย่างโอลิมเปียกอส และคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาล 2013 ถึง 2014 อีกทั้งยังเคยติดทีมชาติเซอร์เบียตั้งแต่ U19 U21 จนถึงชุดใหญ่ ลงเล่นไปทั้งสิ้น 5 นัดระหว่างปี 2012 ถึง 2013 ส่วนต้นสังกัดล่าสุดคือเคเคอร์ลิเซสสเปอร์ในลีกตุรกี เรามาต่อกับคนที่ 2 นะครับ คนที่ 2 นี้นะครับ เป็นตำแหน่งในเกมรุก เล่นได้ทั้งปีกริมเส้นตัวบนซ้ายและขวาครับ เป็นกองหน้าตัวต่ำก็ได้ และกองหน้าตัวเป้าก็ดี ชื่อของเขาคือกีดี้คันยุก ปัจจุบันอายุ 27 ปีครับ สูง 179 เซนติเมตร เคยติดทีมชาติอิสราเอลรุ่นอายุไม่เกิน 18 และ 19 ปี แต่ยังไม่เคยติดทีมชาติชุดใหญ่เลย ก่อนหน้านี้เคยค้าแข้งอยู่กับมัคคาบี้เปตาชิกวาในลีกบ้านเกิดเมื่อปี 2010 โดยอยู่กับทีมนานถึง 7 ปี มีสถิติลงสนาม 147 นัด ทำไปทั้งสิ้น 18 ประตู ก่อนจะถูกปักตะกอทัชเคนดึงตัวไปร่วมทัพในปี 2017 จากนั้นก็ได้ไปเล่นกับบัคคาบี้เทลอาวิฟและฮาโปเอลไฮฟาซีซั่นล่าสุดลงเล่นไป 31 นัด ยิงไป 7 และแอสซิสต์ไป 6 ประตู กิดี้คานยุกเป็นนักเตะที่สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่ง มีเทคนิคความเร็วและคล่องตัวสูง และยังวิ่งเพรสซิ่งกดดันแนวรับฝั่งตรงข้ามได้ดี และเจ้าตัวยังมีการจบสกอร์ที่เฉียบคมอีกด้วยนะครับ เรามาต่อคนที่ 3 กันเลยนะครับ คนที่ 3 นี้นะครับก็เป็นมิดฟิลด์ครับ แต่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับ ชื่อของเขาคืออักบาอิสมาตูลาเยฟ เป็นมิดฟิลด์ชาวอุซเบกิสถาน ปัจจุบันอายุ 29 ปี สามารถเล่นได้ทั้งมิดฟิลด์ตัวรับ กองหลัง และแบ็คขวาครับ เคยคว้าแชมป์ลีกสูงสุดอุซเบกิสถานกับปักตากอ 2 สมัย และฟุตบอลถ้วยอีก 1 สมัย ก่อนจะย้ายมาร่วมทัพกับเมตาลุกเบคาเบตตั้งแต่ปี 2018 นอกจากนี้ยังมีประสบการณ์ในศึก AFC Champions League และยังเคยติดทีมชาติชุดใหญ่อีก 5 นัดด้วยกันนะครับ คนที่ 4 คนสุดท้ายนะครับ เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟสัญชาติโครเอเชียครับ ชื่อของเขาคือเรนาโต เคริช ปัจจุบันอายุ 29 ปี มีจุดเด่นอยู่ที่ส่วนสูงที่สูงถึง 192 เซนติเมตร และอยู่ในช่วงอายุที่กำลังพีคของอาชีพค้าแข้ง โดยที่ผ่านมานะครับ ค้าแข้งอยู่กับยุโรปมาตลอด เริ่มจากสโลวาน ลิเบเรส พาดูวา พุสกัส ยูนิเวอร์ซิตาเลีย ไครโอรา และซิบเรีย รวมถึงยังมีประสบการณ์ลงเล่นทั้งในยูโรปาลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ที่สำคัญยังติดเยาวชนทีมชาติโครเอเชียมาแล้วทุกชุด ทั้งชุด U16 17 18 19 U20 และ 21 ส่วนต้นสังกัดล่าสุดคือซิบเรีย ทีมในลีกรองของโครเอเชียครับผม ก็ต้องบอกว่ากองหลังคนนี้นะครับ ดีกรีไม่ธรรมดานะครับ เคยผ่านยูโรป้าและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาด้วย ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ